ทุกคนสวัสดีครับ นี่เราอยู่ที่ตองหนึ่งรีสอร์ทแอนด์สปานะครับทุกคนบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินสวยมาก ยิ่งตอนเช้านะสวยอากาศดีมาก นอนแบบไม่ต้องเปิดแอร์เลยครับทุกคน นี่เป็นทุ่งนานะครับ เป็นเหมือนกับบรรยากาศที่แถมมาให้ที่เป็นธรรมชาติ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน ข้างในก็จะมีที่พักหลากหลายรูปแบบเลย ห้องส่วนตัววิวธรรมชาติติดแอร์ทุกห้องทุกคนครับ สรรคบุรีครับนะครับ ใครมาเที่ยวชัยนาทนะนึกถึงสรรคบุรีมาเที่ยวมาพักที่นี้ได้เดี๋ยวเราพาเดินตรงนี้ดีกว่าไป นะครับ เมือง หลวงปู่สุข หลวงปู่สุขลือชื่อนะฮะศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ทุกคนแล้วก็เมืองที่นี่จะเป็นเมืองโบราณเมืองเก่าเนาะเมืองสรรคบุรีแพรกษา ใช่ไหมเมืองแพรกษาใช่ไหมเมืองแพรกประมาณนี้ฮะแม่น้ำน้อย นะครับ แล้วก็มีเกจิอาจารย์หลวงพ่อกวยวัด พุทธาราม หลวงพ่อผอมอย่างเงี้ย แล้วก็เขาจะมีชื่อทางด้านของ ผลไม้ชนิดหนึ่งจำได้ใช่ไหม อะไรเอ่ยรัชกาลที่ห้าทรงเปราะ ทรงปลื้มมากบอกว่าอร่อยมากก็คือ แตงโมไหมไม่ใช่ ขาวแตงโมแต่เป็นพันธุ์ของส้มโอขาวแตงโมทุกคน นะครับทำไมถึงชื่อขาวแตงโมเพราะว่าเนื้อของมันสีขาวเงินสีขาวแบบ เป็นสะท้อนแสงหวานอร่อยนะฮะแล้วก็ปลูกได้ทุกอำเภอสรรพยานะฮะซึ่งเป็นอำเภอที่เป็นที่ตั้งของเขื่อนเจ้าพระยาที่ใหญ่ที่สุดเขื่อนแรกของประเทศด้วยนะทุกคนก็ปลูกได้อำเภอมโนรมนะฮะที่มีว่านหางจระเข้เอามาทำแชมพูก็ปลูกได้สรรคบุรีก็ปลูกได้เรียกว่าเป็นผลไม้ไปปลูกที่อื่น ก็ไม่อร่อยเท่าที่อำเภอดินดินของจังหวัดชัยนาทมันเหมาะกับแตงโมพันธุ์นี้นะครับแล้วก็ใครที่เป็นสายมูสาย เอ่อเขาเรียกว่ายึดมั่นทางด้านจิตใจเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นมงคลกับชีวิตก็มาที่นี่ได้มีทั้งวัดธรรมมูลมารามวัดมูลธรรมารามถูกไหมฮะแล้วก็ที่เป็นวัดที่บอกไปแล้วในคลิปก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าแหมพูดซ้ำจังเลยก็ย้ำไงเพราะบางคนไม่ได้ดูทุกคลิปถูกไหมฮะก็เป็นวัดที่รัชกาลที่สี่ที่ห้าแล้วก็รวมทั้งรัชกาลที่เก้าและพระพันปีหลวงเคยเสด็จมาที่วัดธรรมอาวัดมูลธรรมารามนี่หาเลี้ยวซ้ายออกไปทางนี้นะไปทางวัด เอ่อสังฆารามวัดสังฆารามอยากไปมากเพราะมีคนมาบอกว่าสวยไม่ไกลจากตองหนึ่งนี่แหละนะฮะตองหนึ่งรีสอร์ทแอนด์สปาพระอาทิตย์ก็กำลังจะ อัสดงฮะทุกคน นะครับ ปกติแล้วถามจริงๆเหอะมีคนแบบคิดใฝ่ฝันอยากจะมาชัยนาทไหมนอกจากจะได้ยินแต่หุ่นฟางนกหุ่นฟางนก นะฮะบางคนอาจจะลืมนึกไปถึงว่าเออหลวงปู่สุขศักดิ์สิทธิ์มาก นะวิทยาอาคมเออเป็นเกจิอาจารย์ที่นี่ฮะ กรมหลวงชุมพรนะฮะเรียกว่า เป็นลูกศิษย์เอกเลยนะกรมหลวงชุมพรเนี่ยพระราชโอรสของรัชกาลที่ห้านะครับแล้วก็เราก็รู้กันดีว่ากรมหลวงชุมพรเนี่ยเอ่อเคารพรัก นะฮะพระอาจารย์ท่านนี้มากเพราะว่าท่านเคยเสด็จมาทางเรือนะฮะมาที่วัดเอ่อคลองมะขามท่อมแต่ว่าอยู่อำเภอวัดสิงห์นะ นะฮะคลองมะขามเท่าใช่ไหมฮะก็เป็นอยู่อำเภอวัดสิงห์แต่นี้เราอยู่นี่เราอยู่อำเภอสรรคบุรีนะฮะก็มีขุนสรรวีรชนหนึ่งในวีรชนบ้างบางระจันใช่ไหมทั้งเจ็ดองค์อะฮะเจ็ดคนนะครับก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะขุนสรรก็มีอนุสาวรีย์ขุนสรรแต่เรายังไม่มีเวลาไปเลยทุกคน นะครับมัวแต่นั่งทำงานลบคลิปแล้วก็โพสต์แล้วก็นู่นนี่นั่นฮะแล้วก็เสพความสุขความ เขาเรียกว่าอะไรความสงบความดีงามล้ำเลิศของที่ดินที่พักแห่งนี้ที่ดินแห่งนี้หมายถึงว่าแผ่นดินนี้ที่เรามาเยือนเมืองสรรคบุรีทุกคน นะครับ อ่ะ ให้ดูกันเต็มๆข้างนอกก็เป็นทางถนนหลวงค่ะทุกคนเลี้ยวขวาเข้าเมืองสรรเลี้ยวซ้ายเข้าเมืองชัยนาทแล้วก็เลี้ยวขวาถ้าตรงไปเรื่อยๆก็จะเข้าสุพรรณไงฮะ เขาเป็นอยู่ติดกันกับสุพรรณสิงห์บุรีประมาณนี้ฮะ ทุกคน สวยไหม ชอบนะบรรยากาศแบบนี้เนี่ยรวงข้าวทุกคนเคยเห็นรวงข้าวไหมล่ะ นี่ฮะรวงข้าว นะครับ รีสอร์ทนี้ถ้าเกิดไม่มีบรรยากาศทุ่งนาตรงนี้นี่อาจจะแบบอีกแบบหนึ่งไปเลยเนาะ นึกสภาพถ้าเกิดตรงนี้มีการสร้างเป็นตึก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 เนี่ยนะฮะความเป็นรีสอร์ทที่เอ่อชาวโลก อยากมาเยือนเนี่ยก็อาจจะไปอีกแบบหนึ่งก็ได้ถูกไหมฮะนี่เป็นความธรรมชาติต้องแถมเข้ามานะครับทุกคน อืม อยากไปวัด มหาธาตุ ส่วนวัดบรมธาตุนั่นอยู่ในเมืองวัดมหาธาตุจะอยู่ในสรรคบุรีทุกคนจะต่างกันนะแต่ชื่อคล้ายกันนะครับทุกคน นะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าห้องกัน ตั้งหลัก นะครับ พรุ่งนี้จะเช็คเอาท์แต่เช้าอย่าเช้ามากแต่คิดว่าน่าจะไป รับประทานอาหารเช้านะคะไหนๆก็มาแล้วก็จะได้เก็บภาพ ความประทับใจนะครับก่อนจะเช็คเอาท์ทุกคนจ๋า อย่างที่บอกช่องของเราเป็นช่องเล็กๆเนาะปริมาณเน้นปริมาณเข้าไว้นะครับแล้วก็เน้นปริมาณเยอะๆแล้วก็อาจจะมีคุณภาพสักหนึ่งสองคลิป แต่จริงๆอย่าพูดอย่างนั้นเลยทุกคนเราทำมาจากใจอย่ามาแยกเลยว่าคลิปไหนคุณภาพคลิปไหนปริมาณเพราะว่าช่องแต่ละช่องสไตล์ไม่เหมือนกันถูกไหมครับสไตล์ไม่เหมือนกันบางคนก็ทำช่องไปทั้งทีก็ได้คลิปเดียวไปเลยหนึ่งชั่วโมงอย่างนั้นนะฮะ นะฮะแต่ที่นี่ก็พยายามแบบขยันลง ลงทันทีได้เร็วที่สุดในโลกทุกคนใช่ไหมลงได้เร็วที่สุดถ่ายปั๊บไม่ต้องมานั่งพากย์เสียเวลาเอาเวลามาทำหลักสูตรทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้อีกเยอะแยะถูกไหมฮะแต่ตรงเนี้ยเราก็ได้เนื้อหาคอนเทนต์แบบธรรมชาตินี่ต้องออกตัวไว้ก่อนไงเพราะบางคนชอบด้อยค่าช่องเล็กๆแต่ก็มีโฆษณาเข้าอยู่นะฮะเข้าเรื่อยๆเรามาลุ้นกันไงว่าคลิปไหนจะอาจจะเป็นคลิปที่กำลังถ่ายอยู่ก็ได้ที่มีโฆษณาเข้านะฮะก็สนุกกันไป ในแบบ สไตล์ของตัวเองชิลๆไม่เป็นพิษเป็นภัยมีแต่ความจริงใจนะฮะทุกคนไม่เหมือนใคร ไม่ซ้ำใครนะฮะนี่ฮะเรานอนห้องนี้ ห้องนอนข้างในแบบฉ่ำๆทุกคน โอเคนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวเมืองสรรคบุรีอย่าลืมมาเที่ยวชัยนาทนะครับแล้วก็ เอ่อมาเที่ยว วัดที่นี่จะเน้นวัดเน้นเป็นเมืองโบราณแล้วก็มีเอ่อ สิ่งดีๆเนาะวิถีชีวิต นะครับมีความเป็นเขื่อนธรรมชาติเขื่อนเจ้าพระยา ที่อำเภอสรรพยาใครเพิ่มอำเภอมโนรมก็ไปเขาบรรพตใช่ไหม เขาบรมบรรพตอะไรอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาไปแต่ละอำเภอก็จะมีของดี นะฮะหลากหลายออกไปทุกคนขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม นะครับบอกต่อสิ่งดีๆกันไปทุกคน อย่าเพิ่งเวียนหัวนะฮะกล้อง เพราะบางทีเราตาเรามองไม่ได้มองกล้องไงคนที่มองกล้องก็อาจจะโอ้ยทำไมส่ายกล้อง ต้องขออภัยนะครับขอบคุณครับ